อย่างต้นไทรเนี่ยเห็นไหมจะจะมีความมหัศจรรย์ของเขานะ เวลาเขายื่นยื่นกิ่งก้านสาขาไปเขาจะมีรากอากาศขึ้นมาลงมารับรับ เนี่ย เห็นไหมจะจะเห็นอยู่เห็นปะเขาก็จะไม่มีการหักการโค่น อย่างเงี้ยอ่ะอย่างอย่างเงี้ยจะเป็นรากอากาศแล้วก็จะมีเนี่ยพอพออยู่อยู่ในน้ำเขาจะจะมีตุ่มของเขานะ
นี่ไง
ใช่
รากอากาศเนี่ยเนี่ยเนี่ยรากอากาศเห็นไหม
ซึ่งจะได้ถ่วง
รากจมน้
ตุ่มเนี่ยเขาจะได้ถ่วงถ่วงถ่วง
เรียกว่าราก
ถ่วงน้ำหนักไว้
อันนี้อันนี้มันกำลังจะเจริญเติบโตนะเนี่ย
ก็ติดเป็นอะไรที่อยู่ตามแถวบ้านเรา
อันนี้ต้นจาก
เน่าแล้วด้วย แล้วก็ลอกลอก เข้าไปเป็นต้นไม้อะ
เออเนี่ยเนี่ยต้นอะไรเนี่ย ใบอะ
นี่แหละเฟิร์น
เนี่ยเฟิร์นเหรอ
หมุนแรง
หมุนมีสองคน ไหนเฟิร์น
ใช่ป่ะ
ใบเฟิร์นใบที่ขายกัน
เออ
ที่มันเหมือนสะเดาไงพี่มอมพี่มอมบอกว่าสะเดาอ่ะ
เฟิร์นเหรอ
นั่นน่ะหลายลูกเลย
เอานิ่งๆหน่อยไหม
นี่ไง
จอดเรือจอดเรือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แอบมา ไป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 
โนยนะ มาไม่ อันบนน่ะสวยนะอย่างนั้นสวยเนี่ยสวยใหญ่พอละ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 
นี่ใช่ไหม
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
งามเลยโอ้ยมีแดดว่ะ
นั่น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 พวงนู้น
มันอาจจะแดดสวยก็ได้
ป้าบอกเรือ
เออ
มึงอีกแล้ว มึงอีก
นะ
เออเดินไปก็ได้นะมีตั้งสองอันนั้นพวงนึงอันนี้พวงนึง
ล้มไม่ได้นะล้มนะล้มมันซ้ำเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอนาคอนด้านะ ระวังมันไม่แย่ง เจอนาคอนด้า
เราสับเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ กิจกรรม ให้ ชาวชาวบ้านมาเรียนรู้เรื่องการมัดย้อม ลูกจาก จากที่วันวันก่อนเราไปตัดต้นลูกจากหมงจากมาจากในคลองแต่เราจะมีเราจะสอนวิธีการกระบวนการการสกัดน้ำให้กับชาวบ้านทุกขั้นตอน จนมาเป็นน้ำน้ำที่สำหรับพร้อมที่จะย้อมได้ น้ำอันนี้คือเราก็ต้องตุ๋นอยู่ประมาณหกสี่ถึงหกชั่วโมง แล้วอันนี้ก็คือให้สอนชาวบ้านทำลาย แล้วก็ เอ่อแล้วก็ทำเป็นวันนี้เราทำเป็นเสื้อซึ่งซึ่งจะทำให้คนในชุมชนของเราเนี่ยได้มีอาชีพ ที่ที่สามารถจะส่งเสริมรายได้ให้กับครัวเรือนได้ โดยที่ วัตถุดิบแบบเท่าแบบเนี้ยเราไม่ต้องหาไม่ต้องซื้อเพียงแต่เราใช้แรงงานเราก็ได้ได้น้ำได้ได้วัตถุดิบที่ที่เราจะมาย้อมเสื้อได้แล้ว แล้ว ต่อไปเนี่ย การที่เราจะทำมัดย้อมเนี่ยไม่เฉพาะจะต้องได้เสื้ออย่างเดียวแล้วเราอาจจะดัดแปลงไปอย่างอื่นเป็นกระเป๋าเป็นหมวกเป็นผ้าพันคอแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆโดยที่เราเอาผ้ามัดย้อมเนี่ยมาทำ ส่วนการรูปแบบหรือลวดลายที่เราที่เราทำ ที่เราสอนชาวบ้านวันนี้ก็คือ เอ่อเป็นเอ่อลายตั้งต้นซึ่งสามารถจะต่อยอดและทำเป็นลวดลายอย่างอื่นได้อีกหลายๆหลายๆลวดลายโดยที่เราอ่ะจะเอ่อส่วนของเราเองเราก็จะไปเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็กลับมาสอนคนในชุมชนแล้วคนในชุมชนเองเนี่ยตอนนี้ก็คือมีความรู้แล้วก็จะเป็นฝ่ายของชุมชนที่สามารถจะไปต่อยอดให้กับคนในชุมชนต่อๆไปได้อีกเพราะว่าการทำกิจกรรมอย่างเงี้ยเราสามารถจะทำได้เลยเพราะว่าเราไม่ต้องใช้ทุนก็ได้เราสามารถจะไปเอาวัตถุดิบมาทำเป็นวัตถุวัตถุดิบในการการย้อมนะคะสามารถจะต่อยอดให้กับคนรุ่นหลังได้เลยแล้วก็พัฒนาพัฒนา ลายเพราะว่าตอนนี้เราจะดึงเยาวชนเข้ามาในท้องถิ่นในในทีมด้วยเพราะว่าเยาวชนเองก็จะมี ความรู้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการทำแล้วก็ เขียนสีด้วยเดี๋ยวกำลังจะพัฒนาเขียนสีเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาน้ำเนี่ยสกัดให้เข้มข้นแล้วก็ใช้พู่กันแล้ววาดลงไปในลายผ้าต่อไปที่ที่ที่คิดไว้นะคะเพราะว่าเรามีการส่งเสริม
เขียนสี
ทางการท่องเที่ยวมาส่งเสริมให้ให้กับเราด้วยว่าพอเรามีผลิตภัณฑ์แล้วแล้วเนี่ยเราสามารถจะมีมีที่ขายมีแหล่งขายแล้วก็มีการ ทำ กิจกรรมอย่างเงี้ยเพื่อที่เราจะได้มีรายได้ให้กับชุมชนอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ แล้ว พอวันนี้เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีการต่อยอดไปที่ร้านค้าที่เราจะขายนะคะที่หนึ่งเลยเราจะไปที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งซึ่งเราจะมีบูธของตำบลบางกระสอบที่ที่เราได้บูธที่เนี่ยเราสามารถจะเอาตัวนี้ไปขายได้เลยโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย พอเรามันพอว่าชาวบ้านเนี่ยเขามีรายได้จากตัวนี้แล้วอ่ะกำนันคิดว่า ตัวเนี้ยน่าจะสืบต่อไปได้เพราะว่ามันทำให้มันมีรายได้ขึ้นเลยที่เขาที่ไม่ต้องหาทุนมาก สามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องจัดเตรียมโครงการหรือไม่ต้องไม่ต้องมาเตรียมอะไรให้วุ่นวายค่ะ ขายออนไลน์ด้วยขายออนไลน์ได้ตอนนี้ก็ขายออนไลน์ด้วยนะคะแล้วก็ ตอนนี้ก็มาก็ให้ชาวบ้านอ่ะ เปลี่ยนรูปแบบการ การตัดเย็บ ย้อมผ้าผืนแล้วก็จะตัดเย็บเป็นรูปแบบอื่นเช่นหมวกกระเป๋าอะไรเงี้ย ส่งขายที่ตลาดน้ำแล้วก็ตลาดออนไลน์แล้วใบจากที่เราไปตัดมาจากในคลองที่เมื่อกี้เราได้ใบที่เราได้ใบถักที่เราได้เห็นในวิดีโอที่เราเห็นถ่ายไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ก็คือว่าใช้ได้ทุกส่วนเลยอันนี้มุงหลังคาบ้านก็ได้นะแล้วก็มาทำขนมก็ได้
กำนันนะคะหนูขอรบกวนถามหน่อยไอ้นี่กินได้หรือเปล่า
ได้
เขาเรียกอะไรของจาก
เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกนมจาก
อันนี้นม
เราก็เลยดึงออก
มันจะได้มีกลิ่น
เราก็เลยนั่น
ประโยชน์ของมันก็คือว่าเวลาเราทาขนมไปแล้วเนี่ยเราเอาขนมมาออกเนี่ยเขาจะไม่ติด
ใบ
แล้วเขาจะออกมาแล้วก็ได้ความหอมไอ้นี่เขาจะมี
ไอ้คนนี้ไปเอาดึงทิ้งอีก โอ้ยนึกว่าอะไรเอาทิ้งเฉยเลยเออ
ถ้าเยอะก็จะไม่อร่อยเนาะไม่ได้น้อย
เยอะไปค่ะมัน มันจะปิ้นเลยอ่ะ
มันทำด้วยนะเดี๋ยวเราจะกินโชว์
มันเยอะค่ะเดี๋ยวกำนันเขาอ่ะนั่นเองแหละ
ทำทำเสร็จแล้วเหรอ
ยายเนี่ยกำลังทำเนี่ย
เอาทำไมทำไมห่อเสร็จแล้วอ่ะ
เอาหนูทำไวหนูเก่ง
มันหอมเว้ยหอมจริงๆอ่ะ
เธออย่าไปบีบ
ผมกินได้แล้ว
ยังค่ะ มันต้องให้แบบไม่ไหม้ก่อน อุ้ยหอมมาหอมมากเลยอ่ะ
พี่ดาหนึ่งอัน
โอ้โหนี่ครับรสชาติเป็นยังไง
อร่อย
พูดดิ
หอมนุ่ม มะพร้าวหวานน้อยกำลังดีค่ะ
จนปนกัน โหกินหน้าอร่อยอ่ะ อือหือ
จากน้ำจืดจากน้ำจืดจะไม่เหมือนกับจากน้ำเค็มนะคะ
เพราะอะไร
จากน้ำจืดมันจะกรอบกว่าน้ำเค็มบางกว่าเหนียวกว่า ที่บ้านผู้ใหญ่อากะจากน้ำจืด
อ๋อ แล้วตรงนี้น้ำก่อยหรือน้ำเค็ม
อันนี้น้ำเค็มมันจะบางกว่าเนี่ยดูได้เลย
ใบใช่ไหม
ใบมันจะบางกว่า
อ๋อ
แล้วลูกค้าบ่น
อืมผมไม่ชอบหวาน
หวานไป
พี่แป๊ะอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะของดีบางกระสอบนะคะนี่แม่ค้าขายมานานแล้วค่ะ อยู่ตรงเนี่ยตำบลบางกระสอบเนี่ยค่ะ อร่อยค่ะรสชาติดีมากค่ะ
ขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมากี่ปีคะสามปีกว่าแล้วค่ะ
มีมีมีชื่อร้านไหมครับ ไม่มี
ไม่มีชื่อร้านเหรอคะ
ก็แบบขายข้างทาง
อ๋อ ไม่ก็เผื่อ
โอเคนะคะเนี่ยรสชาติดีมากไม่หวานมาก
ถ้าใครไปตลาดน้ำก็จะผ่าน
อ๋ออยู่อยู่
อ๋อทางเข้าตลาดน้ำ
ทางเข้ามันเนี่ยค่ะ
อ๋อทางเข้าซอยไอ้เพชรหึงยี่สิบอ่า เดี๋ยวกันนะผู้ใหญ่แดงผู้ใหญ่แดงครับ
ทางเข้าซอยเพชรหึงยี่สิบ
ผู้ใหญ่แดงผู้ใหญ่แดงครับ คุยคุยเป็นยังไงกินแล้วรสชาติ
โอ้ย
พูดดิ
กล้วยเหรอฮะอร่อยมากกล้วย
ไอ้ตูผู้ใหญ่ตูเป็นไงครับ
มากครับอร่อยมากครับขนมจากบางกระสอบอร่อย
อ่า
ก็มีมุกเล่นอยากกินขนมจาก
พี่โมหน่อยพี่โมหน่อย
อ่ะ
อร่อยครับกินจนอิ่มแล้วครับผม ไปหลายอันแล้วครับ
รีวิวนะครับลูกจากเชื่อมนะครับ รสชาติจะเป็นยังไง ความกันก่อน อืม หวานกำลังดีครับ นุ่ม โอเค คัด